เครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดโฉมปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งปุ่มได้ สอง ปุ่ม มีปุ่ม manual หนึ่งปุ่มก้าน steam สามารถทำงานพร้อมกันได้เลย มีโหมดทุกอย่างครบครัน Pre-infusion ตั้งอุณหภูมิได้ สาม ระดับน้ำร้อนก้าน steam ได้เช่นเดียวกัน ช่วงต่ำ ช่วงกลางและช่วงสูง Trusher สามพันสองร้อย Tempo วันนี้อยู่กับเมธพราดาครับ Trusher สามพันสองร้อย Tempo สามารถที่จะปรับ shot time ได้นะครับ ตั้งปุ่มได้ สอง ปุ่ม มีปุ่ม manual หนึ่งปุ่ม สามารถทำงานพร้อมกันได้เลย ชงและก้าน steam เห็นแบบนี้นะครับ Tempo แปลว่า time ในอิตาลีนะครับ ก็คือเวลาการสกัดนั่นเอง เวลาเรากดชงนะครับ เครื่องก็จะโชว์การสกัดให้ตรงหน้าจอแบบนี้เลย มีโหมดทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Pre-infusion นะครับ Pre-brew เราสามารถตั้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ กดปุ่มนี้นะฮะแล้วก็บวกลบตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ สูงสุดได้ หก วิ หรือจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ สามารถตั้งอุณหภูมิได้ สาม ระดับนะครับ อุณหภูมิช่วงต่ำ ช่วงกลางและช่วงสูง เพียงแค่กดปุ่ม setting เหมือนเดิมนะฮะ จนเป็น C ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เราสามารถบวกหรือลบได้นะครับ ต่ำก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ กลาง ศูนย์จุดสอง แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ตั้งอุณหภูมิน้ำร้อนได้ด้วยนะครับ สาม ระดับเช่นเดียวกัน ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ตั้งอุณหภูมิก้าน steam ได้เช่นเดียวกัน ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ครับ สามารถรองรับการชงได้ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันนะครับ มีถังน้ำขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นดูดน้ำหรือต่อตรงก็ได้นะครับ เพียงแค่กดโหมด Setting ไปจนถึงตัว F นะครับ เอฟ ศูนย์ คือถังเครื่องจะดูดน้ำจากถัง เอฟ หนึ่ง คือเครื่องดูดจากสายนะครับ ต่อตรง สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ด้านนี้นะครับ ดันขึ้น ทำช็อตมาครับ ยกตัวอย่างว่า เราต้องการตั้ง ปุ่ม สองช็อตครับ กดค้างไว้ ก็สำหรับ สองช็อตกาแฟเย็นก็ สมมุติว่าเราต้องการตั้ง สามสิบ วินาทีนะ แล้วก็หาแก้วตวงมาครับ ดูว่า สามสิบ วิได้ตามปริมาณที่เราต้องการหรือเปล่า กดไว้ อ่า แก้วนี้ สามสิบ วิ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ สองช็อตเราอยู่ที่ หกสิบ ต้องการน้ำมากขึ้นแล้วก็ปรับเบอร์บดให้หยาบขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการน้ำน้อยลงก็ปรับเบอร์บดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็จูนให้ได้ perfect shot ตามที่เราต้องการ ปุ่ม หนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับ น้ำร้อนครับ เพียงแค่หมุนแบบนี้เลย นะครับ เพื่อเปิด แล้วก็หมุนอีกทีเพื่อปิดครับ การ steam ก็เช่นเดียวกัน หมุนไปทางซ้ายเพื่อเปิด แล้วก็หมุนไปทางซ้ายอีกทีเพื่อปิดโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะชงเมนูลาเต้ร้อนนะครับ จะดูเรื่องของการสกัดช็อตและคุณภาพการ steam ไปด้วย ฟองนม steam ได้เนียนง่ายมากนะครับ เพราะว่าการ spin เราควบคุมได้ง่ายนะครับ แล้วก็อุณหภูมิควบคุมได้ง่ายเหมือนกันนะครับก็ต้องการ steam ร้อนเร็วเย็นเร็วสามารถตั้งได้นะครับสามระดับ แล้วก็นมหวานนะครับ กาแฟแน่นๆฉ่ำๆแบบนี้ Trusher สามพันสองร้อย Tempo มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีเลยนะครับ มีดำด้าน matte black แบบนี้สวยๆ เท่ๆ หรือ matte white นะครับ สีขาว แล้วก็สแตนเลสผมว่าตัวนี้แบบดูพรีเมียมมาก ๆ เลยสีนี้นะครับ ราคาเครื่องเดี่ยวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอีกมากมาย มีเซ็ตพร้อมเปิดร้านด้วย ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at Coffman Coffee